สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirawan Phuenhuasra นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์การปฏิวัติสยาม ในปีพุทธศักราช 2475 ค่ะ การปฏิวัติสยามในปีพุทธศักราช 2475 หรือเรียกอีกอย่างว่ารัฐประหาร เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในทางประวัติศาสตร์ไทย เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 มีผลทำให้ราชอาณาจักรสยามเปลี่ยนรูปแบบการปกครองประเทศ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ ถ้าเช่นนั้นแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์การปฏิวัติสยามให้มากขึ้นกันค่ะ
เหตุการณ์ก่อนการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากคณะราษฎรฝ่ายพลเรือนนำโดยควง อภัยวงศ์ นำกำลังเข้าไปตัดสัญญาณสายโทรศัพท์และการสื่อสารเพื่อสกัดกั้นการสื่อสาร จากอำนาจเดิมส่วนคณะราษฎรฝ่ายทหารบกนำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หลวงพิบูลสงคราม พันเอกพระยาทรงสุรเดช พันโทพระประศาสน์พิทยายุทธ และกลุ่มผู้ก่อการคนอื่นๆ เคลื่อนกำลังไปยังกรมทหารม้าที่ 1 เพื่อควบคุมยานยนต์หุ้มเกราะและกำลังทหารส่วนหนึ่งไว้ในมือ กำลังพลเคลื่อนที่มาถึงหน้าประตูกรมทหารม้า ปรากฏว่าไม่มีการสู้รบใดๆเกิดขึ้น เนื่องจากทหารส่วนใหญ่ล้วนเคยเป็นลูกศิษย์ของพันโทพระประศาสน์พิทยายุทธ และเข้าใจว่าเดินทางมาตรวจกองรบ จึงเปิดประตูให้โดยง่าย ทำให้กลุ่มผู้ก่อการรีบดำเนินการควบคุม ผู้บังคับกรมพร้อมทหารบกเคลื่อนกำลังไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคม ระหว่างทางมีกำลังพลจากทหารปืนใหญ่และทหารช่างเข้าร่วมด้วย เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อการได้ออกคำสั่งล่วงหน้าว่าจะทำการซ้อมรบใหญ่ จึงไม่มีฝ่ายใดเคลือบแคลงใจและพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งทันที เมื่อถึงที่หมายปรากฏว่ามีทหารเรือพร้อมอาวุธครบมือและกลุ่มทหารบกจากกองกำลังต่างๆ ได้มารวมตัวกันมากกว่า 2,000 นาย โดยทหารหลายฝ่ายที่มารวมตัวกันนั้นไม่ทราบว่านายทหารยศใหญ่ที่เป็นผู้คุมกำลังตนเองมากำลังจะทำการปฏิวัติ เหตุการณ์การปฏิวัติสยาม เวลาประมาณ 6 โมงเช้า พระยาพหลพลพยุหเสนา จึงอ่านประกาศคณะราษฎรฉบับที่ 1 บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า และในปี 2479 จึงมีการทำพิธีวางหมุดคณะราษฎรตรงจุดเดียวกับที่พระยาพหลพลพยุหเสนาอ่านประกาศของคณะราษฎรฉบับที่ 1 วันที่ 24 มิถุนายน 2475 เวลาย่ำรุ่งคณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของชาติ ข้อความที่สลักไว้บนหมุดคณะราษฎร เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่การปกครองแบบประชาธิปไตย เหตุการณ์หลังการปฏิวัติสยามนะคะ เมื่อมีการอ่านประกาศคณะราษฎรฉบับที่ 1 เสร็จสิ้น มีการจัดกำลังพลใหม่ โดยให้แต่ละกองกำลังจัดกำลังทหารโดยคละหมู่และเหล่าทัพรวมกัน เพื่อไม่ให้ผู้บังคับบัญชาที่กำลังไม่เข้าใจสถานการณ์ได้ทันคิดและจะสั่งการ ปรากฏว่าการยึดกองกำลังทหารทั้งหมดก็เป็นอันสำเร็จ ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้หรือนองเลือดแต่อย่างใด
จากเหตุการณ์การปฏิวัติสยามโดยคณะราษฎรนะคะ ส่งผลทำให้ประเทศไทยเรามีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยทำให้ประเทศไทยเรามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่ให้ความสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ